สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะเป็นการแนะนำโช้คอัพ ยี่ห้อ TOKICO รุ่น ALPHA-PLUS เป็นโช้คอัพขนาดใหญ่ขึ้นพิเศษ ชนิดแก๊ส เป็นโช้คอัพสมรรถนะสูง ซึ่งได้รับการออกแบบและทดสอบจากประเทศญี่ปุ่น พัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับในการใช้ความเร็วขณะรถบรรทุกหนักทำให้รถทรงตัวดีไม่เสียการควบคุม เหมาะสำหรับรถกระบะ รถ MPV และรถตู้ สำหรับโช้คอัพ TOKICO รุ่น ALPHA-PLUS มีคุณสมบัติ มีการปรับค่าความหนืดเพิ่มขึ้น โช้คอัพกระบอกใหญ่ขึ้น แกนโช้คอัพชนิดแข็งพิเศษ วาล์วที่ใช้ในการปรับแรงดันเป็นระบบวาล์วอัจฉริยะ ซีลพิเศษกันน้ำมันรั่ว มาตรฐานเดียวกับ OEM ที่สำคัญมีการรับประกันถึง 2 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร ปัจจุบันโช้คอัพ TOKICO รุ่น ALPHA-PLUS ผลิตขึ้นมาเพื่อรองรับโช้คอัพรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อาทิเช่น Toyota Revo Toyota All New Fortuner Mitsubishi Triton Mitsubishi All New Pajero Sport Mazda BT-50 Pro Ford Ranger Nissan Navara สำหรับโช้คอัพ TOKICO รุ่น ALPHA-PLUS สามารถหาซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ขอบคุณครับ